เมนูอาหารเช้า
ปลา
แกงหน่อไม้
ต้มหน่อไม้
ส้มหน่อไม้ใส่ปลาคอ
ปลาคอ
อันนี้เมนูแกงปลาช่อนใส่ หน่อไม้ส้มเด้อพี่น้อง ครับแกงปลาคอใหญ่ พี่น้อง ส้ม
แกงกูสิเบิด
หน่อไม้ส้มนะครับหน่อไม้ส้ม เตรียม ครับตอนนี้ แกงหน่อไม้ใส่ปลาช่อนกำลังต้มพดบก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 อยู่พี่น้อง
อ๋อเดี๋ยวนี้ว่าแมว
กำลังฝนเลยพี่น้อง ตูเตรียมใส่พี่น้อง ผักอีตู อันนี้ก็มะพริกนะครับเตรียมสิใส่ ผักผักอีตูครับผักนางรักกำลังใส่นะครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยกระโปงเลยพี่น้อง ผักอีตูใส่เรียบร้อยกลิ่นหอมนะครับ เมนูอาหารเช้า
ปลา
แกงหน่อไม้
ต้มหน่อไม้
ส้มหน่อไม้ใส่ปลาคอ
ปลาคอ
เมนูตอนเช้าพี่น้องกินข้าวแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาคอใหญ่ ติดเด็ดมื้อวานนี่แหละพี่น้อง ซีม
หมกปลาซิวน้อย
แต่ก็หมกปลาซิวพร้อมมื้อนี้เมนูตอนเช้า ใส่ผักอีตูผักนางรัก ช่วงนี้มือเขาขี่สนิมด้วยพี่น้องเล็บมือเขาขี่สนิมเพราะว่า เล่นขี้ตมดำหน้าอะไร
โอ้ย
ไม่น่ากินแล้วให้บอก
มีแต่อันนี้แล้วแม่น่ะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวบัดนี้กินข้าวเช้าเมนู แกงหน่อไม้ใส่ปลาคอแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาคอหมกปลาซิวพี่น้อง